ขอโปรเลยจ้ะโปรไฟเบอร์1กล่องมีทั้งหมด5ซองนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าอยากได้แก้วชงนะคะ ลูกค้าซื้อ4กล่องค่ะ999 บาทไฟเบอร์นะคะ ลูกค้านี่ชงแบบนี้ค่ะ ดังมากลูกค้าทั้งในทวิตเตอร์ทั้งใน TikTok ตัวนี้ช่องทางการจัดซื้อขึ้นมาเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟเบอร์เป็นดีท็อกลูกค้าล้างสารพงสารพิษขับออกจากร่างกาย ตัวนี้ใช้ธรรมชาติแท้ 100%ไฟเบอร์จากธรรมชาติแท้ 100% 1กล่องมีทั้งหมด5ซองนะคะ ลูกค้ากินแล้วไม่อ้วนลูกค้าฟังดี น้ำตาล0คอเลสเตอรอล0และก็น้ำตาล0คอเลสเตอรอล0แคลอรี่0ลูกค้ากระชับสัดส่วนขับถ่ายดีลูกค้าท้องไม่ผูกนะคะ ไม่ปวดบิดเข้ารอบเดียวรู้เรื่อง เข้าห้องน้ำรอบเดียวรู้เรื่องบบก็คือกินก่อนนอนนะคะ ลูกค้ามันจะคุมหิวด้วย กินก่อนนอนตื่นเช้าขึ้นมานะคะ ลูกค้าจะขับถ่ายเหมือนได้ล้างสารพิษ แต่ว่าขี้อาจจะเหม็นนิดนึงนะคะ ลูกค้าแต่มันทะลุทะลวงจริงๆ โดยปกติแล้ว 8-10 ชั่วโมง ทำจากตระกูลเบอร์รี่ล้วนๆเลยช่วยในเรื่องแบบขับถ่ายเขาทำการตลาดแบบปังมากนะบอกเลยนี่น้ำตาล0คอเลสเตอรอล0ไขมัน0โดยปกติพวกไฟเบอร์เขาจะมีน้ำตาลกันเยอะๆ ตัวนี้น้ำตาลไม่มีเลยค่ะ น้ำตาล0คอเลสเตอรอล0ไขมัน0ก่อนนอนนะคะ ลูกค้าตัวนี้ต้องลองเอง ก่อน ตัวนี้กินไม่ยากเลยและไม่ปวดบิดสำคัญมากๆ ใครที่มีเกี่ยวกับเรื่องระบบขับถ่ายตัวว่าจำเป็นและสำคัญมากๆ กินก่อนนอนตรงเวลามากลูกค้า8 ชั่วโมงตรงเวลามากจริงๆ